ใจคนลง ไม่ให้กลับมา อย่าลืมสัญญา สัญญา ว่ารัก ไม่ลืม อาบน้ำประปา ไอดินกลิ่นยา เธอไม่ต้องการ ถ้าคอนกรีตวกวน น้ำหอนลง ค้างคืนบ้าน เสียงเพลงลง ไม่หวาน รำคาญจึงลืมบ้าง แต่เอ้ยช่วยดล เป่าใจคนลง ให้กลับมา อย่าลืมสัญญา สัญญา ว่ารัก ไม่ลืม รักไม่ลืม รัก ไม่ลืม รัก ไม่ ลืม รัก ไม่ ลืม ขอบคุณครับช่วงแรก 29 เพลง ท่านพ่อทวีครับ
อำลาพี่น้องก่อน ขอแจ้งบอกเดี๋ยวผมขอพักก่อน คุณครูบอกขอพักก่อนนะเดี๋ยวผมพักก่อนให้ผู้มีเกียรติครูใหญ่สนะมันละ
ครับก็ หลายๆท่านก็คิดเตรียมเพลงแล้วเนาะครับ ยังไงก็ ในนาม ผู้เกษียณคือผมก็ขอขอบคุณที่ท่านจะให้เกียรติมาร่วมบันเทิงในค่ำคืนนี้
ขอบคุณ
ทุกท่านเลยนะครับ ทั้งท่านสุภาพบุรุษท่านสุภาพสตรีทุกท่านเลยเพราะว่าผมไม่ได้จ้างนักร้องมาเลยคิดว่าพี่น้องท่านผู้มีเกียรตินี่แหละที่จะ ให้ความสุขสนานสร้างความบันเทิงจนถึงเวลาที่สมควร นะครับ ครับก็คง อ๋อ ไก่จ๋า โอ้ เอาไว้เป็นช่วงหลังได้ไหมครับ เนาะ ครับ ครับ ได้อยู่ ผม ถ้าสายัณห์ก็ไม่ต่ำกว่า 1,000 เพลงดีกว่า จริงๆ ครับ ขึ้นมาผมจัดการหมด <laughs> ครับ แต่ก็ช่วงนี้อยากจะเปิดโอกาสให้ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านได้ขึ้นมาร่วมบันเทิงร่วมกันนะครับ
โอเค
ครับ ก็ต้องขอบคุณท่าน ผอ. ทวี ที่ช่วยบริหารจัดการในเรื่องของพิธีการอีกครั้งหนึ่งครับ ท่าน ผอ. ทวีครับ ครับ กราบเรียนเชิญครับท่าน